Yourself and rise, rise, make them remember you.
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องโบรูโตะและนารูโตะทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 CHANNEL part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาสปอยมังงะโบรูโตะตอนที่54นะครับผมซึ่งเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอบอกแอบกระซิบไว้ก่อนว่ามันมากๆนะครับสำหรับสปอยที่หลุดออกมาในตอนนี้นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้ากดกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมก็เปิดมานะครับหน้าปกเนี่ยก็จะเป็นหน้าปกของโบรูโตะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมีเขางอกออกมาด้วยนะครับผมซึ่งมันก็จะไปชนกับหน้าปกตอนที่53นะครับผมที่ตอนนั้นเนี่ยเป็นของคาวากิคราวนี้เนี่ยเป็นของโบรูโตะบ้างนะครับซึ่งก็ทำออกมาได้สวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็หน้าปกเองเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับผมออกเหลืองๆก็คือสีผมโบรูโตะเลยก็ว่าได้นะครับผมและชื่อตอนนี้เนี่ยก็มีชื่อตอนว่าพี่น้องนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของหน้าปกที่เราเอามาสปอยงั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเนื้อหาที่มันหลุดกันมาบ้างดีกว่านะครับผมเนื้อหาเนี่ยจะมีอยู่3ส่วนด้วยกันก็คือจะมีในส่วนของคาวากิแล้วก็ซาสึเกะแล้วก็ตัวของนารูโตะนะครับผมเดี๋ยวเราพูดถึงตัวของซาสึเกะก่อนเลยเพราะว่าหลังจากตอนที่แล้วนะครับช่วงท้ายๆเนี่ยมันก็จะจบที่ตอนซาสึเกะเนี่ยโดนแทงลูกตาถูกต้องไหมครับผมก็มาในตอนนี้เนี่ยจะเป็นตัวของซาสึเกะนะครับผมที่เปิดฉากเนี่ยบุกเข้าไปโจมตีใส่โบลูชิกินะครับผมก็คือไอโบลูชิกิก็คือโมโมชิกิเนี่ยมันสิงอยู่ในร่างของโบรูโตะนะครับต้องขออธิบายก่อนเผื่อใครเนี่ยยังไม่รู้นะครับผมก็เอาดาบเนี่ยไปฟันนะครับผมแต่ตัวของโบลูชิกิเนี่ยป้องกันได้นะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าตัวของซาสึเกะเนี่ยเขาจะพูดขึ้นมานะครับว่าฉันได้เตรียมพร้อมเอาไว้แล้วแหละในฐานะศิษย์และอาจารย์และหลังจากนั้นนะครับเขาก็ใช้เทวีสุริยาเนี่ยใส่โบลูชิกินะครับผมตัวของโบลูชิกิเองเนี่ยเขาก็เลยใช้คาถาร่างแยกนะครับเพื่อมาป้องกันเทวีสุริยาของซาสึเกะนั่นเองนะครับผมและหลังจากนั้นนะครับตัวของโบลูชิกิเนี่ยก็โจมตีคืนนะครับผมโดยใช้กระสุนวงจักรเนี่ยใส่ตัวของซาสึเกะนะครับผมซึ่งมันเป็นกระสุนวงจักรล่องหนด้วยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยซาสึเกะก็โดนกระสุนวงจักรล่องหนเข้าไปตรงกลางหน้าอกนะครับผมต่อมาเนี่ยตัวของโบลูชิกิเนี่ยมันก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าเป็นไงล่ะเจ็บไหมล่ะสำหรับการโจมตีของฉันนะครับผมและซาสึเกะเองเนี่ยเขาก็คิดในใจนะครับว่านี่มันกระสุนวงจักรล่องหนของโบรูโตะนี่วะและต่อมานะครับภาพก็ตัดไปทางคาวากินั่นเองซึ่งมันก็ไม่มีอะไรนะครับคาวากิก็มองแบบว่าสงสัยเฉยๆนะครับผมนี่ก็จะเป็นในส่วนการต่อสู้ของซาสึเกะนะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าตัวของซาสึเกะนะครับผมไม่ว่าจะเปลี่ยนอาจารย์คนเก่าก็แล้วคนใหม่ก็แล้วนะครับผมก็ยังหนีคำว่ากระสอบทรายไม่พ้นอยู่ดีนะครับผมก็ยังคงโดน ยำอยู่ดีนะครับสำหรับในสปอยตอนนี้นะครับผมก็ถือว่าน่าสงสารซาสึเกะมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะตอนไหนเนี่ยก็เละเหมือนกันทุกตอนเลยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ส่วนที่2ของสปอยตอนนี้กันบ้างดีกว่ามันก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่างโบรูชิกินะครับผมแล้วก็คาวากินั่นเองนะครับผมเปิดฉากมาด้วยที่คาวากิเนี่ยเขาได้งอกแขนของเขานะครับผมออกแบบแขนแบบใหญ่เลยนะแบบผิดมนุษย์มนาเลยนะครับแล้วก็พุ่งเข้าไปโจมตีใส่โบรูชิกินะครับผมแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรโบรูชิกิได้แต่กลับกันนะครับผมทางด้านโบรูชิกิเนี่ยสามารถหันกลับมาโต้ตอบคาวากิได้นะครับโดยการเตะเข้าไป1ทีนั่นเองแล้วก็ยังสามารถใช้คุไนเนี่ยแทงเข้าไปที่หลังของคาวากิได้อีกด้วยนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าคาวากิเนี่ยจะเสียท่าให้กับโบรูชิกิเป็นอย่างมากถึงขั้นว่าเกือบที่จะโดนฆ่าอยู่แล้วนะครับผมแต่ตัวของโบรูโตะที่อยู่ในร่างของโบรูชิกินะครับผมที่อยู่ในครึ่งซ้ายเนี่ยเขาก็ได้ต่อต้านโมโมชิกินะครับผมที่อยู่ในครึ่งขวาเอาไว้นะครับโดยการที่เขาเนี่ยยับยั้งมือของโมโมชิกิเนี่ยไม่ให้ไปทำร้ายคาวากิที่ณตอนนั้นเนี่ยกำลังนอนสลบอยู่นั่นเองนะครับผมก็จริงๆไม่เชิงสลบหรอกนอนบาดเจ็บอยู่นะครับผมเขาก็ได้ทำการจับมือของโมโมชิกิเอาไว้นะครับผมและดูเหมือนว่าเขาเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับผมและต่อมาเนี่ยทางด้านของโบรูโตะเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจหักเข่าตัวเองนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวของโมโมชิกิเนี่ยก็ทำท่าทำทางเหมือนจะไม่ยอมนะครับผมจะไม่ยอมให้โบรูโตะเนี่ยหักเข่าของตัวเองนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวโบรูโตะก็ไม่สนใจนะครับผมตัวของโบรูโตะเนี่ยได้หักเข่าทันทีเลยนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนกับค่อยๆแบบสลบลงไปนะครับแต่ก่อนที่สติของเขาเนี่ยจะดับลงไปนะครับเขาได้พูดกับคาวากิไปว่าขอโทษนะเพราะฉันเลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นนะครับผมและต่อมาเนี่ยคาวากิก็เลยตอบกลับไปแบบแมนๆนะครับว่า ฉันกับนายเราคือพี่น้องกันนะครับผมแล้วก็จบไปนะครับสำหรับในช่วงของคาวากิแล้วก็โบรูโตะนะครับผมแล้วก็จะมาอยู่ในช่วงของนารูโตะกันบ้างแล้วซึ่งเป็นตัวละครที่เพื่อนๆเนี่ยกำลังรอลุ้นเลยว่าเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ตัวของนารูโตะเองเนี่ยทีแรกก็ดูเหมือนว่าจะยังคงมีสติดีอยู่นะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่จู่ๆเนี่ยตัวของนารูโตะเนี่ยก็เกิดล้มพับขึ้นมาเฉยเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันกระทันหันมากนะครับผมมันกระทันหันถึงขั้นว่าซาสึเกะเนี่ยต้องเอ่ยปากออกมาเลยนะครับว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับนารูโตะกันแน่นะครับผมก็คือซาสึเกะเนี่ยเขาเดินมาทีแรกนารูโตะก็แบบยังมีแบบลืมตาขึ้นมามองบ้างถึงแม้ว่าจะบาดเจ็บนะครับผมแต่จู่ๆก็แบบล้มไปแบบดื้อๆเลยนะครับผมซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงสำหรับอาการของนารูโตะมากๆนะครับผมหรือว่านี่เนี่ยอาจจะเป็นผลข้างเคียงจากการที่ใช้โหมดเบริออนนะครับผมเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยตัวของนารูโตะเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกโจมตีเลยนะครับเพราะว่าพอโมโมชิกิเนี่ยออกมาในร่างของโบรูโตะนะครับก็จะมีซาสึเกะแล้วก็ คาวากิเนี่ยไปรับมือ2คนนะครับนารูโตะก็คือนอนบาดเจ็บอยู่แล้วนะครับผมซึ่งนี่น่าจะเป็นผลข้างเคียงจากการใช้โหมดเบลิออนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของซาสึเกะเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะไม่ค่อยแบบอะไรอาวรณ์นะครับผมกับเนตรสังสาระสักเท่าไหร่นะครับผมหลังจากที่เขาเนี่ยได้ถูกแทงเอาไว้แล้วนะครับเพราะว่าหลังจากที่เขาเดินมาคุยกับนารูโตะหรือว่ากำลังจะเดินมาหานารูโตะเนี่ยตัวของซาสึเกะก็แบบเดินมาทำแบบธรรมดาเลยนะไม่ได้เอามือแบบไปค้ำเอาไว้นะครับหรือว่าเจ็บปวดกับมันนะครับผมเผลอๆเนี่ยตัวของซาสึเกะเนี่ยอาจจะไม่ได้เสียไปก็ได้นะเพราะว่ามันก็ไม่เห็นจะสะทกสะท้านอะไรเลยนะครับผมอันนี้ก็อยู่ในส่วนของซาสึเกะแล้วก็สำหรับคาวากิในศึกครั้งนี้นะครับในครั้งที่ได้ต่อสู้กับโมโมชิกิเนี่ยดูเหมือนว่าคาวากิเนี่ยก็จะโดนหนักพอสมควรเลยนะครับทั้งโดนคุไนเนี่ยแทงเข้าที่หลังนะครับผมแล้วก็โดนโจมตีใส่ด้วยนะครับถึงขั้นว่าลุกขึ้นมาสู้ต่อไม่ไหวเลยทีเดียวถ้าตัวของโบรูโตะเนี่ยไม่ยับยั้งโมโมชิกิเอาไว้นะครับมีสิทธิ์ได้เลยนะครับผมที่ตัวของคาวากิเนี่ยจะถูกโมโมชิกิเนี่ยฆ่าตายนะครับเพราะว่าตอนนั้นเองเนี่ยก็อย่างที่ผมได้เล่าไปก่อนหน้านี้นะครับว่าคาวากิเนี่ยโดนโจมตีถึงขั้นว่าตัวเองเนี่ยนอนพับอยู่ตรงหน้าโมโมชิกิเลยนะครับผมแล้วแบบมือของโมโมชิกิเนี่ยมันใกล้จะถึงตัวคาวากิเต็มที่อยู่แล้วนะครับผมแต่ยังดีโบรูโตะเนี่ยยังได้สติขึ้นมาซะก่อนนะครับผมแล้วก็เอามือของตัวเองเนี่ยมาจับมือของโมโมชิกิเอาไว้นะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยไอ้สองคนนี้มันก็ทะเลาะกันอยู่ในร่างเดียวกันนะครับผมไอ้อีกคนนึงเนี่ยก็อยากจะเอาโมโมชิกิออกส่วนโมโมชิกิเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทางฝรั่งเนี่ยเขาจะได้มีการเขียนภาษาอังกฤษขึ้นมานะครับผมซึ่งผมแปลออกมาได้แบบว่าตัวของโมโมชิกิน่ะตั้งใจที่จะบอกว่าเฮ้ยฉันเพิ่งมาเองนะแล้วก็อยู่เพียงแค่ข้างขวาเท่านั้นเองจะรีบเอาฉันออกไปไหนอะไรทำนองนี้แล้วมันก็พูดแบบเหมือนทวงบุญคุณด้วยนะครับว่าเฮ้ยกูมาเนี่ยกูก็ช่วยเหลือเองได้เยอะเหมือนกันนะรีบเอากูออกไปทำไมอะไรอย่างนี้นะครับแต่โบรูโตะก็อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้สนใจในบุญคุณที่โมโมชิกิเนี่ยพูดมาเลยนะครับผมก็คือเหมือนพูดหูซ้ายทะลุหูขวานะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยโบรูโตะก็หักอยู่ดีนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปเลยนะครับผมซึ่งในหัวข้อของวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับสปอยมังงะโบรูโตะตอนที่54นะครับผมมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงสุดๆเลยนั่นก็คือนารูโตะนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยล้มพับลงไปแบบว่าไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยแล้วก็ไม่มีการพูดคุยอะไรออกมาเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าเป็นห่วงมากๆเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยผลข้างเคียงของโหมดเบลิออนเนี่ยมันจะหนักถึงขั้นไหนนะครับผมถึงขั้นที่ว่าจะเสียชีวิตเลยหรือเปล่านะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปรอดูกันในตัวเต็มของมังงะโบรูโตะตอนที่ 54 นะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้นะครับผมแล้วก็ต้องขออภัยล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับสปอยมังงะโบรูโตะตอนที่54 คลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีภาพมังงะที่แบบว่าครบทุกตอนที่เราได้พูดมานะครับผมอาจจะมีบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะครับเพราะว่าป้องกันลิขสิทธิ์ด้วยเนาะแล้วก็ทางญี่ปุ่นเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะได้ข่าวกันแล้วว่าค่อนข้างที่จะกวาดล้างแรงอยู่นะครับผมเราก็พยายามที่จะไม่เอาภาพมังงะมาจะรวมไปถึงมังงะตัวเต็มที่เราจะทำด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องขอชี้แจงไว้ในคลิปนี้ก่อนเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าผมเนี่ยทำอะไรให้ไม่ถูกใจนะครับผมหรือว่ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปไงเนี่ยอยากจะติเตือนหรือว่าคอมเมนต์อะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับและผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ